ช่วงที่2ของสภาความคิดวันนี้ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ดำเนินรายการครับ เรื่องสนทนาในวันนี้ พีมูฟ ทวง รัฐบาลจัดงบเพิ่ม เบี้ยเด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ สภาความคิดเรียนเชิญคุณจำนงค์ หนูพันธ์ ประธานที่ปรึกษา พีมูฟ ขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม และ ที่ปรึกษาสลัม4ภาค สนทนาให้กับท่านผู้ฟังครับ สวัสดีครับคุณจำนงค์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณชาญวิทย์ครับ
ครับผมเรื่องนี้มันมีความเป็นมายังไงครับคุณจำนงค์ครับ
เรื่องนี้ที่พีมูฟต้องไปทวงถามเรื่องรัฐกิจการเพราะว่า เราได้เสนอกับ ตัวแทนพรรคการเมืองทุกพรรคการเมืองก่อนการเลือกตั้งนะครับเราได้ไปยื่นกับทุกพรรคการเมือง
อ่า
และหลังจากการเลือกตั้งเราก็ไปยื่นกับ พรรคที่คิดว่าจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะครับซึ่งชุดแรกเราก็เสนอไปแล้วก็ ชุดที่สองก็ของภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยชุดแรกก็ภายใต้การนำของพรรคก้าวไกลนะครับเราก็ยื่นเรื่องรัฐการนี้เข้าไป
อ่า
นะครับแล้วก็ ในที่สุดพีมูฟก็สามารถผลักดันในรัฐบาลที่ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ได้มีการแต่งตั้งอนุกรรมการหลายชุดหนึ่งในชุดนั้นก็คือ ชุดคณะทำงานของกระทรวงพม.ดูแลเรื่องราชการซึ่งมี รองปลัดโชคเป็นประธานแต่ก็ชุดใหญ่ชุดอนุพม.ก็มีท่านวราวุฒิเป็นประธานซึ่งผลักดันเรื่องราชการ ที่เราเสนอไปทั้งหมด9ด้านด้วยกัน
อ่า ครับ ผลที่ว่า
แล้ว
ประชุมมาแล้วผลมันออกมาเป็นยังไงนะครับคุณจำนงค์ครับ
ผลประชุมคือทั้งคณะทำงานนะครับก็เห็นชอบมาตลอดนะครับแล้วก็ชุดใหญ่ก็ชุดท่านวราวุฒิ ที่รัฐมนตรีกระทรวงมวก็เห็นชอบด้วยกันโดยไม่มี หน่วยงานไหนคัดค้านไม่ว่าจะสำนักงบหรือตัวแทนกระทรวงการคลังก็ตามนะครับแล้วก็สุดท้ายเรามาประชุม ที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่ง รองภูมิธรรมได้มอบให้ท่านร้อยเอกธรรมนัสเป็นประธานเมื่อ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับก็เห็นชอบด้วยกันว่าจะต้องเสนอเข้าครม.ให้เร็วที่สุดเพื่อให้ทันงบประมาณปี
ครับอ่า
68 นะครับแล้วก็สุดท้าย
อ่า
ก็งบประมาณก็ ถูกเข้าสภาไป เขาเรียกว่าไปแปรยติหรือว่าไปพิจารณางบประมาณอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็เมื่อวันที่ 15 ที่ 17 ที่ผ่านมาเราก็ไปตามที่ กระทรวงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่า
ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของการที่จะเข้าครม.ได้หรือไม่หรือเราจะทันหรือเปล่า ซึ่งเราก็บอกว่าถ้าไม่ทันจริงๆมันก็ต้องในส่วนของฝ่ายค้านที่เขาแปลงบมา
อืม
จากงบกองทัพหรืองบกำไรต่างๆเนี่ยเอามาใช้ส่วนนี้ได้ไหมหรือว่าใช้งบกลางได้หรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่เราถามไปทางรัฐบาลโดยทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินนะครับ
ครับ หมายถึงว่าในส่วน มติที่บอกไม่มีใครคัดค้านตั้งแต่คณะทำงานต่อเนื่องมาเนี่ย เนื้อหาสาระในเรื่องของ เบี้ยสำหรับเด็กผู้สูงอายุและผู้พิการนี้มันเป็นว่ายังไงนะครับคุณจำนงครับ
เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งจำนวนเด็กหมายถึงว่าเด็กอายุ0 ถึง 6 ปีนะครับ เราก็จะให้เป็น600
อ่า
บาทแบบถ้วนหน้าซึ่งที่ผ่านมาเป็นแบบสงเคราะห์นะครับซึ่งก็จะมี
อ่า
ยอดจำนวนของ เด็กจำนวน3 ล้านกว่าคน 3,267,293 คนนะครับ
อ่า
แล้วก็จะใช้งบประมาณประมาณ23 ล้านนะครับ20 ล้านล้านกว่าบาทนะครับซึ่งที่เราเสนอไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่า
ในส่วนที่2 ก็เงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์นะครับสตรีมีครรภ์ซึ่งมี
นี่คือเรื่องของเด็ก ครับ
อายุครรภ์5 เดือนขึ้นไปนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ
อ่า
นะครับมีอยู่ประมาณ2จะให้ 3,000 บาทนะครับซึ่ง
อ่า
จะมีอยู่ในจำนวน 475,874 คนนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้ประมาณงบประมาณประมาณ
ครับ
7,260 ล้านบาทนะครับแล้วก็ในส่วนที่3เนี่ย เปลี่ยนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งในจำนวนของผู้สูงอายุนะครับเรา แต่ก่อนรับขั้นบันไดเราก็เสนอว่าเป็น 1,000 บาททั่วหน้านะครับเป็นช่วงอายุเป็นก้าวแรกก่อนนะครับ
อ่า
ซึ่งจะมีจำนวน 11 ล้านกว่าคนนะครับซึ่งมีมติ รับเพิ่มนะครับก็เรื่อง 1,000 บาทนี่แหละแต่ทั่วหน้านะครับก็จะ
อ่า
ใช้งบประมาณในปี68ประมาณจำนวน 136,560 ล้านบาทครับ แล้วก็ในส่วนที่4นะครับคือเบี้ยความพิการนะครับ
อ่า
ซึ่งได้รับเบี้ย800 บาทมาตั้งนานแล้วนะครับเราก็เลยบอกขอขยับเป็น 1,000 บาทแต่ทั่วหน้าเหมือนกันซึ่งจะใช้งบประมาณ
อ่า
จำนวน 25,680 ล้านบาทครับซึ่งเราก็สรุปว่ามันไม่ถึงจำนวน ของรัฐบาลนะครับของพรรคเพื่อไทยที่เสนอเรื่องดิจิตอลวอลเล็ต 560,000 ล้านซึ่งยังไม่ถึงเลยซึ่งของเราเป็นแบบยั่งยืนแต่ของพรรคการเมืองรัฐบาลเองเป็นแบบประชานิยมกระตุ้นเศรษฐกิจชั่วคราวแค่6 เดือนแล้วก็ไม่ทั่วหน้าด้วยครับประมาณนี้ครับ
อ่า คณะกรรมการคณะทำงานที่เขาพิจารณาไม่มีใครคัดค้านผ่านมาตลอด แต่ไม่ออกมาเป็น เรื่องจากทางรัฐบาลโดยตรงอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณจำนงครับ
ใช่ครับเพราะว่าทางกระทรวงพมเองก็ไม่ติดปัญหาเรื่องการที่จะตรงเข้าครม.แต่ติดเรื่องของงบประมาณอย่างเดียวที่ไม่ถูกพูดถึงในงบประมาณของปี 68 นะครับ
ฮะ อืม แล้วคิดว่าจะได้ไหมเท่าที่เราไปยื่นล่าสุดครั้งนี้นะครับคุณจำนงครับ
ก็ต้องติดตามต่อนะครับว่ามันติดขัดอะไรรัฐบาลเองก็ตอบไม่ได้ว่า ถ้าเราทำของภาคประชาชนเสนอแบบยั่งยืนในขณะที่รัฐบาลทำแบบประชานิยมเนี่ย รัฐบาลก็ต้องตอบไม่ได้ว่า มันคืออะไรเมื่อนโยบายหาเสียงแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเรื่องราชการสูงทั้งนั้นอย่างเมื่อเบี้ยของผู้สูงอายุบางพรรคก็เสนอถึง
ฮะ
5,000 บาทนะครับแต่เราเสนอแค่ 3,000 บาทและก้าวแรกเริ่มที่ 1,000 บาทแบบนี้นะครับ
ฮะ
รัฐบาลก็ต้องตอบไม่ได้นะครับว่า เมื่อภาคประชาชนเสนอนโยบายแบบนี้แล้วเป็นแบบยั่งยืนด้วยรัฐบาลจะตอบยังไงในเมื่อรับปากกับภาคประชาชนแล้วนะครับแล้วก็เป็น รัฐมนตรีกระทรวงพม.เองท่านวราวุฒิศิลปอาชาก็ออกข่าวแถลงข่าวชัดเจนมากว่าเดินหน้าแน่ๆนะครับแล้วทีนี้อันนี้รัฐบาลต้องตอบว่ามันติดขัดอะไร แล้วเอางบประมาณปี68ไปใช้อะไรเยอะ แล้วแบบ มัน เรายอมรับนะครับเรื่องการปรับเงินเดือนของข้าราชการปรับเงินเดือนของผู้ใช้แรงงานเราไม่ติดขัดแต่ว่าส่วนนี้ เราภาคประชาชนเราทำแบบยั่งยืนเพื่อทุกคนได้ประโยชน์ตั้งแต่การมารดายันเชิงตะกอนอันนี้รัฐบาลต้องตอบครับ
ฮะฮะ จริงๆแล้วมีหลายเรื่องที่พีมูฟเสนอมา เข้าสู่รัฐบาลมีการตั้งคณะกรรมการแต่ยังไม่ได้ผลอะไรนี่หลายเรื่องเลยใช่ไหมครับคุณจำนงครับ
ก็เราเสนอเป็นนโยบาย ก่อนหน้านี้เรา 4-5 ปีหรือเกือบ10 ปีที่ผ่านมาเราก็สู้เรื่องรายกรณีแต่ว่าพอมาถึง ยุครัฐบาลเนี่ยนะครับเราเสนอเป็นเรื่องของนโยบายนะครับ10 ด้านด้วยกัน
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านสิทธิเสรีภาพและประชาธิปไตยนะครับ เรื่องด้านการกระจายอำนาจเรื่องของด้านนโยบายปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนะครับ เรื่องของด้านนโยบายที่ดินและคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ
ฮะ
ด้านนโยบายจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างเงี้ยแล้วก็ด้าน ป้องกันภัยพิบัตินะครับแล้วก็การคุ้มครองชาติพันธุ์และ สิทธิความเป็นมนุษย์นะครับแล้วก็ด้าน สิทธิของคนไร้สถานะด้านนโยบายรัฐสวัสดิการซึ่งพูดถึงแล้วก็ด้านที่10คือด้านที่อยู่อาศัย ซึ่งในส่วนนี้วันนี้เองสลัมสี่ภาคเราตกกันปัญหาเรื่องของภาษี
ฮะ
ที่ถูกเรียกเก็บนะครับซึ่งเป็นรอบใหม่ที่จะเก็บเดือนมิถุนายนซึ่งหลายพื้นที่โดนเก็บแล้ว โดยเรามียกพื้นที่ของโครงยมเป็นตัวอย่างซึ่งโดนเรียกเก็บภาษีเยอะมากจากภาษีโรงเรือนซึ่งเราต่อสู้เรื่องภาษีอัตราก้าวหน้าแต่รัฐบาลที่แล้วได้แปลงมาเป็นภาษีโรงเรือนสุดท้าย
ฮะ
ก็มาเก็บเป็น แบบแปลงรวมแบบสหกรณ์ซึ่งโดนทั่วประเทศเลยแต่ในแต่ละสหกรณ์ซึ่งตอนนี้ก็โดนท้องถิ่นทวงถามแล้วเรื่องการเสียภาษีไม่ว่าจากสำนักเขตต่างๆขสม.จากเทศบาล จากอบต.ต่างๆซึ่งตอนนี้รัฐบาลรับปากเขาว่า จะเวฟให้คือว่าจะปีนี้จะไม่ต้องเสียภาษี เรื่องของสหกรณ์นะครับแต่สุดท้ายรัฐบาลแค่รับปากแต่ยังไม่เข้าครม.ซึ่งก็เป็นปัญหาที่กำลังถกกันอยู่แล้วก็จะมีการติดตามเรื่องนี้ ในวันพรุ่งนี้ด้วยที่ทำเนียบที่จะไปยื่นหนังสือด้วยนะครับ
ครับ เรื่องอื่นๆของ พีมูฟ ที่ว่ามีหลายด้านเป็นเชิงนโยบายนี่ มีเรื่องอะไรที่รัฐบาลเอาไปทำบ้างหรือยังครับคุณจำนงครับ
ตอนนี้เรื่องของการ ที่ไปทำอยู่ในขณะนี้นะครับเรื่องของ นโยบายที่ดินนะครับก็เรื่องนโยบายที่ดินเราก็เลยผลักดันเรื่องโฉนดชุมชนต่ออยู่นะครับกำลังต่อสู้เรื่องให้สคตชนะครับเป็นฝ่ายนโยบายที่จะให้
ครับ
โฉนดชุมชนนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นเป้าหลักของพีมูฟซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของ การให้จัดโฉนดชุมชนในรูปแบบ เดิมในระเบียบเดิมที่สามารถเดินได้ในส่วนที่ติดขัดกฎหมายติดระเบียบก็ที่รอแก้ก็รอไว้ก่อน เพราะนั้น
ฮะ
อันไหนที่ยังใช้ระเบียบเดิมได้ก็เดินหน้าต่อซึ่งจะเพิ่มขึ้นในพื้นที่โฉนดชุมชนของพีมูฟจาก 486 ชุมชนนะครับก็จะเดินหน้าต่ออย่างน้อยที่จบไปแล้ว100 กว่าชุมชนนะครับจะเดินหน้าต่อได้ประมาณอย่างน้อย น่าจะที่คลองไก่นะครับชุมชนแรกที่จะเดินหน้าต่อครับเรื่องพื้นที่โฉนดชุมชนครับ
หมายถึงว่าอันนี้มีความคืบหน้าที่เป็นรูปธรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮะฮะ
แล้วก็
แล้ว
อีกตัวหนึ่งเรื่อง
ครับเชิญต่อครับ
ครับ
ฮะ
อีกตัวหนึ่งก็เรื่องของสาธารณูปโภคนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะปลดล็อกว่า
เชิญต่อครับ
ให้ในพื้นที่รัฐในพื้นที่ดินของรัฐให้ประชาชนสามารถเข้าถึงเรื่องสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาได้
ฮะ
โดยได้รับการอนุญาตจาก หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งก็ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่ก็ส่งพื้นที่ให้กับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงที่เกี่ยวข้องซึ่งให้พี่น้องสามารถเข้าถึงเรื่องสาธารณูปโภคไฟฟ้าประปาได้ซึ่งตอนนี้ก็ปลดล็อกซึ่งก็จะมีมติครม.เมื่อวันที่
ฮะ
9 มกราคมที่ผ่านมานะครับเป็นมติร่วมกันซึ่งนายกก็แถลงที่เมืองกาญว่าจะเริ่มที่เมืองกาญแล้วก็ทางร้อยเอกธรรมนัสก็เพิ่มเรื่องของแม่ฮ่องสอนเข้าไปด้วยเรื่องการปลดล็อกตัวนี้โดย บ้านเลขที่ชั่วคราวก็สามารถขอน้ำขอไฟได้อันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วเข้ามาติดเป็นครม.ไปแล้วครับ
ฮะ แล้วเรื่องที่ยัง ไม่ได้ความคืบหน้านี่สำคัญสำคัญมีเรื่องอะไรอยู่บ้างครับคุณจำนงครับ
เรื่องใหญ่มากก็เรื่องของที่กระทรวงการคลังเพราะว่าเรามีอนุกระทรวงการคลังแต่ไม่ได้เปิดการประชุมเลยเพราะมีหลายเรื่องในที่ดินราชพัสดุก็ยังไม่ถูกตอบรับในความรับผิดชอบของกระทรวงการคลังซึ่งมีรองนายกพิชัยแล้วก็ควบตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการคลังด้วย
อ่า
แล้วก็อย่างเรื่องภาษีเนี่ยแหละที่ต้องไปตามที่กระทรวงการคลังด้วยเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับพี่น้อง โดยเฉพาะพี่น้องในที่ดินรถไฟทั่วประเทศนะครับใน
อ่า
โครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับเช่าที่ดินแค่ 400,000แต่ว่าโดนภาษีไปเกือบ 200,000 กว่าบาทนะครับซึ่งตอนนี้กำ
อ่า
ลังเดือดร้อนมากนะครับ
อันนี้ที่พูดถึงนี่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับสลัมสี่ภาคใช่ไหมครับ และส่วนที่เกี่ยวกับพีมูฟด้านอื่นๆด้วยล่ะครับคุณจำนงครับ
พีมูฟตอนนี้เมื่อวานก็ในเรื่องของที่ดินนะครับที่อยู่ในป่าก็เจอปัญหาว่าเจ้าที่ของป่าไม้เนี่ยครับลงไปเพื่อยึดพื้นที่ที่ดินหมุนไร่หมุนเวียนของพี่น้องที่ลำปางนะครับก็ พี่น้องตัวแทนพีมูฟก็ไปชุมนุมที่จังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ ให้เปิดการประชุมของกระทรวงทรัพย์โดยเร็วซึ่งผมก็ได้ต่อไปที่ปลัดกระทรวงท่านเตวรซึ่งจะเร่งเปิดการประชุมเพื่อแก้ปัญหา เหล่านี้อย่างเร่งด่วนเรื่องของการ ปรับเขตห้ามล่าซึ่งไปกระทบกับพี่น้องที่ มีโฉนดที่ดินมีนท.3อะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ ดำเนิน เรื่องของในที่ดินทำมากินตามปกติได้อันนี้คือเรื่องใหญ่เรื่องของกระทรวงทรัพย์เพราะว่าเกี่ยวข้องกับหลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเร่งให้เปิดการประชุมเร่งด่วนต้นกรกฎาคมนี้ครับโดยกระทรวงทรัพย์ครับ
อ่า อ่าฮะ อื่นๆมีอะไรอีกบ้างไหม
เรื่องอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของชาติพันธุ์นะครับก็เดินหน้าเรื่องของใน นิรโทษกรรมนะครับซึ่งตอนนี้ก็ ที่กระทรวงยุติธรรมก็ได้รับการตอบรับจากรัฐมนตรีกระทรวงนะครับเรื่องการนิรโทษกรรมจาก นโยบายทวงคืนผืนป่า 48,000 กว่าคดีของพี่น้องนะครับซึ่งจะครอบคลุมพี่น้องที่จะได้รับผลประโยชน์ประมาณ 14 ล้านคนนะครับตอนนี้ได้ เดินหน้าไปถึงเรื่องของการที่จะ เข้าเขาเรียกว่า เป็นออกมาเป็นระเบียบออกเป็นกฎหมายต่อไปในอนาคตนะครับเพื่อปลดล็อกตรงนี้นะครับเพราะนั้นที่กระทรวงการคลังเนี่ยถือว่าต่อไปในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยถือว่าเป็นกระทรวงที่เดินหน้าหลายเรื่องเรื่องกองทุนยุติธรรมก็
อ่า อ่า
สามารถแต่งตั้งสองตัวแทนของพีมูฟเข้าไปนั่งในกองทุนยุติธรรมคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมแต่ละจังหวัดได้เพื่อแก้ปัญหาการเข้าไม่ถึงเรื่องกองทุนยุติธรรมของพี่น้องประชาชนครับ
อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วอื่นๆยังมีอะไรอีกบ้างไหมที่น่าจะได้เล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังด้วยเนี่ยครับ
เรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเรื่องที่อยู่เรื่องการจัดงบประมาณเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเราก็สามารถที่ จะต่อรองกับรัฐบาลเพื่อให้เพิ่มงบของพี่น้องนะครับซึ่งสลัมราเป็นสมาชิกของพีมูฟก็ผลักดันเรื่องการเพิ่มงบของในที่ดินรถไฟไม่ว่าจะปรับปรุงในที่ดิน ใหม่หรือว่าที่ดินเดิมนะครับก็ได้งบเพิ่มขึ้นมาอีก 80,000 บาทซึ่งนี่เป็นตัวเงินที่เพิ่มเข้ามานะครับ
อ่าฮะ
ในนามพีมูฟนะครับ เพราะว่าพีมูฟเรามีทั้งหมด10เครือข่ายในนั้นก็สลับด้วยนะครับก็เลยจะผลักดันในภาพรวมในนามพีมูฟแล้วก็
อ่า
เรามีอนุกรรมการและคณะทำงานอีกเกือบ30 ชุดแล้วก็ อนุกรรมการน่าจะเกือบทุกกระทรวงนะครับที่เกี่ยวข้องครับ
ฮะ ย้อนกลับมาถึงเรื่องที่เราเป็นประเด็นตั้งแต่ต้นในการคุยกันครั้งนี้เรื่องที่ว่า เบี้ย ผู้สูงอายุเด็กผู้พิการ ช่วยพูดถึงความสำคัญให้ท่านผู้ฟังอีกทีว่าเรื่องนี้มันสำคัญยังไงบ้างนะครับคุณจำนงครับ
เรื่องรัฐการเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ทุกคนก็เรียกร้องมาตลอดนะครับแล้วก็
ฮะ
เป็นเรื่องของภาคประชาชนเสมอซึ่งหลายคนก็เวลาเราไปติดตามเรื่องหลายคนก็ในเฟซก็จะบอกว่ารัฐจะเอางบจากที่ไหน ไปอิงพรรคการเมืองหรือเปล่าไปอิงก้าวไกลหรือเปล่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ภาคประชาชนเป็นคนรวบรวมและก็เสนอมาตลอดนะครับไม่ใช่ว่าเป็นของพรรคการเมืองแต่ว่าแค่พรรคการเมือง
ฮะ
เขามาสนับสนุนแค่นั้นเห็นด้วยกับภาคประชาชนนะครับถ้าเรามีมาตรการ 3-4 ข้อที่กล่าวในข้างต้นผมเชื่อว่า พี่น้องทั่วประเทศก็จะใช้ชีวิตอยู่ได้โดยเฉพาะ เรื่องของ เนี่ยอย่างที่ผู้สูงอายุนะครับจากที่ต้องจ่ายขั้นบันได 1,000 บาท60 ปี 1,000 บาท 70 ปี 7,000 บาทซึ่งเราเปลี่ยนเป็น 1,000 บาทแล้วก็ถูกสำรวจเรียบร้อยว่า พี่น้องเรายัง ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาลูกหลานมากนักแล้วเราก็ขยับไปเรื่อยในปี 67 แล้วก็ปี 70 ไปเป็น 2,000 จนถึง 3,000 อย่างน้อยตามเส้นขีดความยากจนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเงินอุดหนุนสตรีมีครรภ์
ฮะ
5 เดือนขึ้นไปเนี่ยจ่าย 3,000 บาท เพราะว่าจะไปเข้ากับ นโยบายของรัฐบาลที่จะให้คนไทยมีลูกนะครับก็จะไปช่วยตรงนี้ดูแลตั้งแต่ในครรภ์ จน 5 เดือนแล้วก็จนคลอดออกมาเป็นเดือนละ 3,000 บาทก็ไปช่วยดูแลสนับสนุนรัฐบาลด้วยซ้ำนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างแล้วก็
ฮะ
เรื่องเด็กแรกเกิดก็เหมือนกันนะครับมันใช้งบไม่เยอะแต่ว่ามันแสดงถึงความยั่งยืนของพี่น้องประชาชนทุกช่วงอายุ นะครับมันดูแล อย่างคนพิการอย่าง ได้งบ800มาตั้งนานแล้วนะครับก็ขยับนิดหนึ่งเพื่อให้เหมาะสมกับค่าครองชีพกับเศรษฐกิจปัจจุบันซึ่งให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถอยู่ได้แล้วก็เป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องอย่างน้อย17 ล้านกว่าคนที่จะได้ประโยชน์จาก ข้อเรียกร้องนี้จากนโยบายนี้ของพีมูฟร่วมกับพีแฟร์ร่วมกับ ของเด็กด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่เรายืนยันว่า เราไม่ได้ทำเพื่อกระบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมเดียวเราทำเพื่อส่วนรวมเพื่อคนเพื่อประโยชน์ของคนไทยทั้งประเทศโดยไม่ได้เลือกปฏิบัติเรายืนยันว่าทำทั่วหน้า ทุกข้อเรียกร้องนะครับซึ่งหลายคนก็ติงบอกว่าทำไมต้องให้ทั่วหน้าเพราะว่าเรายืนยันว่าคนต้องเท่ากันส่วนใครที่จะสละสิทธิ์ในระบบราชการในระบบประกันสังคมอะไรต่างนั้นก็ว่าไป แล้วผมก็เชื่อพีมูฟก็เชื่อว่าคนไทยไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวหลายคนที่เขาอยู่ได้แล้วเขาอยู่กับค่าครองชีพได้
ฮะ
สิ่งรัฐการเหล่านี้บางท่านก็สละสิทธิ์ซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วในเรื่องอย่างชีพนะครับไปดูในข้อมูลนะ ซึ่งคนไทยหลายพันคนนะครับหลายพันหลายหมื่นคนที่สละสิทธิ์ในตรงนี้แล้วก็สามารถประหยัดงบประมาณได้แล้วก็ไปสามารถใช้ส่วนในส่วนอื่นได้ครับ
ได้พิจารณาเรื่องที่มาที่สามารถจะหาเงินมาได้เพียงพอด้วยไหมครับคุณจำนงครับ
ก็ยังเชื่อว่าในงบประมาณนะครับเราก็ยืนยันว่าในงบประมาณปี68นะครับซึ่งรัฐบาลอ้างว่าปี67นี่เขารัฐบาลที่แล้วใช้ไปด้วยนะครับแต่ว่าในปี68เนี่ยรัฐบาลได้ใช้งบนี้เต็มเพราะอยากให้เกิดส่วนหนึ่งมาดูแลเรื่องราชการตรงนี้แหละครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความยั่งยืนยืนยันว่าเป็นความยั่งยืนจริงมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการเมืองมันเป็นเรื่องของนโยบายของภาคประชาชนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งรัฐกำลังจะ
อ่า
เปิดอะไรนะคาสิโนนะครับซึ่งเก็บจากสีเทาเข้ามาด้วยผมเชื่อว่า ถ้าหลายส่วนถ้ารัฐจริงใจจะแก้ปัญหาตรงนี้ผมเชื่อว่ามันสามารถจัดสรรการทั้ง1 2 3 4นี้ได้นะครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเงิน อุดหนุนสตรีมีการเบี้ยยังชีพนะครับปลูกเบี้ยความพิการผมเชื่อว่าถ้ารัฐจะแก้ปัญหาแบบยั่งยืนรัฐสามารถจัดงบตรงนี้เข้ามาได้นะครับจากการแปลยติของฝ่ายค้านก็ตามหรือจากงบกลางก็ตามสามารถเดินหน้าราชการเหล่านี้ได้
ครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับคุณจำนงครับ
ครับขอบคุณครับที่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คุณจำนงหนูพันธ์ประธานที่ปรึกษา พีมูฟ หรือขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม และที่ปรึกษาสลัมสี่ภาค สนทนากันเรื่อง พีมูฟ ทวงรัฐบาลจัดงบเพิ่ม เบี้ยเด็ก ผู้สูงอายุผู้พิการ ช่วงหน้าล็อกคอตีข่าว ช่วงนี้สภาความคิด ผมชาญวิทย์ อร่ามฤทธิ์ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สภาความคิด